สาธุวันนี้ถือฤกษ์ชัยอันดีมงคลมหาฤกษ์ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานโปรแกรมจิตให้ท่านรวย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะนะมะอุอังนะเมตตาโมนะอุอังโมกรุณามทามะอุอังทายินดียะอังยะเอ็นดู บิดาค้ำชูมารดาอุปถัมภ์พุทธังเครื่องจิตธัมมังเครื่องใจสังฆังหลั่งไหลโอมมหานะเมตตานะโมพุทธายะพระศิวรีจะมหาลาภะลาโภลาภังพระวันตุเมนะเมตตาโมลื่นไหลจากทำการค้าพนิกิจอันใดๆลื่นไหลดั่งสายน้ำพระแม่คงคาไหลมาเทมามหาตโย พระศิวลีจะมหาธิโรเทวตานรปูชิโตโสโลโหปัจจยาทิมิมหาลาภังสัทธาโสถีพระวันตุเมนะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสัพพเสนหาจะปูชิตาสัพพสุขังจะมหาลาภังราชาโปทังสาธุจุตินังนาสังสีโมพรหมาจะมหาเงินตาสัพเพยขาปรายันติจุตินังพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมจุตินังเงินไหลเข้ามาสัพเพยขาปรายันติจุตินังเงินไหลเข้ามาสัพเพยขาปรายันติ จุตินังเงินไหลเข้ามาสัพเพยขาปรายันติ จุตินังเงินไหลเข้ามาสัพเพยขาปรายันติ จุตินังเงินไหลเข้ามาสัพเพยขาปรายันติเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือเฮงเฮงเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือเฮงเฮงจุตินังเงินไหลเข้ามาจุตินังเงินไหลเข้ามาจุตินังเงินไหลเข้ามาสาธุ